ฮัลโหล สวัสดีนะคะ everyone สวัสดีนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ลงไลฟ์แล้วนะคะ um Hello everyone, thank you a lot นะคะ for today. Thank you everyone. ขอบคุณนะคะเอ่อคลิปของเรียวของพี่พัดก็ยังไม่เห็นเหมือนเดิมนะคะเอ่อมันคล้ายๆว่ามันโดนปิดกั้นนะคะ คลิปเรียวโดนปิดกั้น ก็ I try to watching the video to the end, complete the video and everything นะคะ but I don't know when I post, sometime it um the system, even my picture, it just get separate. I post one picture and separate. I get like a double post, double. I get like a double post. Um my friend see their friend, their friend post like uh, I post one picture, it doesn't separate like a two post, and my friend come comment here and comment there and comment, "What happened, A I or พี่ Mark, please please fix your system." <laughs> พูดผิดพูดถูกนะพูดไปเลยนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะอ่าอันนี้จากความคิดของพี่พัฒนะ เพราะว่าตอนใหม่ๆพี่พัฒพูดไม่เป็นเลยนะคะ ได้แต่เอได้แต่ yes กับ no นะคะ ทีนี้พูดมาพูดไปพูดเข้าป่าเข้าดง พูดพูดพูดถูกพูดผิดเอ่อก็พูดกับแฟนนี่แหละค่ะ พูดยังไงพูดถูกพูดผิดอะไรเงี้ย มันฟังฟังรู้เรื่อง ฟังไม่รู้เรื่องก็พูดใหม่อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้สูตรของพี่พัดแบบ <laughs> มัว ข้าวผัดกินข้าวผัดอยู่นะคะ แล้วก็มาส่องหา ส่องหาคลิปเรียวตัวเองนะมันมันหายไปนะคะ หายไปไม่ใช่ว่า เราก็ว่าเรา <laughs> เราก็ว่า เราก็ว่าเราเราดูคลิปเพื่อนจบนะคะ แต่ว่าโอ้โห มันตอบคอมเมนต์ไม่ทันด้วยนะคะ ทุกคนคะอยากจะตอบทุกคนเลย หรือว่าเราตอบคอมเมนต์รัวๆก็ไม่รู้นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะสองสองคลิปกว่า ก็ไม่ได้ทำคลิปเยอะเลยตอนช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามันหายไป หายไปเลย ขอบคุณนะคะทุกคนรักๆนะคะ Love you. Bye bye.